บทสวดมนต์คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าและบทแผ่เมตตา กำจัดพลังลบ เปิดพลังบวก ชีวิตดีราบรื่นทั้งวัน
Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhataṃ soi, iso taṃ buddhapītihi.
บทแผ่เมตตา Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ